โอเค ตัวต่อไปเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อคุณสุนิตใช่ไหมเอาเลยจ้ะพูดดังๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะสำหรับตัวชี้วัดที่ 7.1D ก็เป็นตัวชี้วัดสุดท้ายเป็นตัวชี้วัดบังคับนะคะ ในมิติ 7.1 นะคะ ตัวชี้วัดที่ 7.1D นะคะ การตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีในระบบ New GFMIS Thai และให้คำปรึกษาแนะนำด้านการเงินการบัญชีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ประจำปี 2566 ค่ะ ในตัวชี้วัดนี้จะว่าเป็นตัวชี้วัดใหม่ก็ไม่เชิง เพราะว่าเขตก็น่าจะได้ทำกันอยู่แล้ว แต่ว่า ในปีนี้ก็จะทำในระบบ New GFMIS Thai แทนนะคะ โดย ในปี 2566 เนี่ยนะคะกำหนดให้มีการ จัดทำในกระดาษทำการทั้งหมด 9 แบบจาก 13 แบบนะคะ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีอยู่ในสไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแบบทำการทั้ง 9 แบบนะคะ ที่ทางเขตพื้นที่ต้องดำเนินการจัดทำแล้วก็จัดส่งให้สพฐ.ซึ่งถ้าเขต อยากได้ 5 คะแนนเนี่ยวิธีในเกณฑ์ในการ ดำเนินการก็คือ ผู้ตรวจสอบภายในเนี่ยจะต้อง มีการดำเนินการตรวจสอบด้านการเงินการบัญชีในระบบ New GFMIS Thai นะคะตามแนวทางที่สพฐ.กำหนดให้ครบถ้วนนะคะ มีการจัดทำรายงานผลการตรวจสอบ โดยมีการรายงานในประเด็นที่ครบถ้วนทุกประเด็นนะคะ มีการบันทึกเสนอรายงานผลการตรวจสอบให้ผอ.เขตทราบเพื่อพิจารณาสั่งการค่ะ แล้วก็ในกระดาษทำการทั้ง1 ถึง 9 แบบเนี่ยก็ควรจะมีข้อมูลผลการตรวจสอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ และมีการลงนามผลการตรวจสอบ ทั้งผู้ตรวจสอบและผู้สอบทานให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ จะส่งข้อมูลรายงานผ่านให้สพฐ.ผ่านระบบ Smart OBEC นะคะ ภายใน 15 มิถุนาแล้วก็รายงานผ่านระบบ KRS ภายใน 30 มิถุนาค่ะ ทั้งนี้นะคะ เขตพื้นที่สามารถดาวน์โหลดแบบทำการได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ กลุ่มตรวจสอบภายในสพฐ.ค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอให้ ทาง กลุ่มตรวจสอบภายในนะคะสพฐ.ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นตัวชี้วัดนี้ค่ะ
ที่เป็นตัวที่เคยทำอยู่แล้วตามปกติ นะคะ ปีนี้ก็จะเปลี่ยนประเด็นนะคะ คราวนี้เนี่ยจะมีผู้รับผิดชอบนะคะ ท่านผอ.พัฒนาอาชาชานะคะ จากกลุ่มตรวจสอบภายในของสพฐนะคะ มาอยู่ในที่นี้ด้วยก็อยากจะเรียนเชิญท่านผอ.พัฒนาเนี่ยได้ เสริมแล้วก็ให้ข้อชี้แนะสิ่งที่ควรระวังเพื่อให้ตัวชี้วัดเนี่ยทำได้5เต็มทุกเขตนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตตรงนี้นะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะอย่างนั้น
เห็นไหม
ทุก onsite หันหน้ามาส่วนกล้อง pan
ค่ะ
มาเลยจากกล้อง ผ่านพี่แนทไป ผ่านน้องหยกไป แล้วก็ไปที่พี่พัฒนาโอเค
ค่ะ
ซูมให้เห็นถึงยี่ห้อแว่น
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะจากพัฒนาอาชาชาญจากตสนสพทนะคะ คือในเรื่องของ 7.1D อะค่ะ อันเนี้ยเพราะว่าในเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบก็คือตสนเขตนะคะซึ่ง ทางสพทตสนสพทได้มีการจัดประชุมนะคะที่ผ่านมาเมื่อเดือนมกรารุ่นที่1แล้วก็จะมีรุ่นที่2สิ้นสุดเมื่อ1มีนานะคะอันเนี้ยได้ทำความเข้าใจไปกับตสนเขตนะคะระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้จะขอเพิ่มว่าก็คือ สิ่งแรกก็คือจะขอความอนุเคราะห์จาก เขตพื้นที่อะค่ะทุกกลุ่มนะคะทุกหน่วยงานที่ตสนของเขตพื้นที่ไปประสานขอเอกสารหรือขอความร่วมมือนะคะอันนี้ต้องขอให้อำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่รับทราบจะมีน้องที่เขาอะ มาจากบรรจุใหม่อะค่ะซึ่งบางอย่างในการที่เขาเรียกชื่อรายงานที่มาจากระบบ New GF ซึ่งอันนี้บางทีบางท่านนะเขาอาจจะเรียกไม่ถูกเนี่ยค่ะนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้คะแนนตรงนี้มันก็จะมีผลกับเขตเป็นอย่างมากนะคะ ทีนี้ท่านจะทำยังไงถึง ให้ได้5นะคะอันนี้ก็นิดนึงว่า หนึ่งก็คือการ รายงานนะคะการรายงานการตรวจสอบเนี่ยค่ะ เอาง่ายๆก็คือท่านดูจากแนวจากตัวชี้วัดเนี่ยค่ะระดับ5เนี่ยค่ะท่านทำตรงนี้มันละเอียดมากที่เราเขียนไว้นะคะในเล่มนะคะที่ของกพลนะคะว่า ท่านต้องทำอะไรบ้างอันนี้ค่ะ ถ้าท่านอ่านแล้วอาจจะแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคือโทรมาถามได้ค่ะยินดีให้ความแนะนำนะคะเพื่อที่ท่านได้ไปถึงระดับ5นะคะทีนี้ในเรื่องของการตรวจตัดยอดนิดนึงนะเพราะว่ามีคนโทรมาถามโดยตรงนะคะว่าตรวจตัดยอดเดือนไหน31มีนา66นะคะแต่ว่าท่านจะไปประสาน บางเขตอาจจะเริ่มเข้าเดือนเมษาแต่ว่าขอให้หลังจาก ปิด เขาเรียกนะปิดบัญชีนะก้อยเนาะใช่ไหมขออนุญาตนะ ปิดงบเนาะ ปิดงวดขอปิดงวด
ใช่ไหมต้องถามคลังค่ะ
ใช่ใช่
ปิดงวด
ค่ะปิดงวดวันที่10นะคะเพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลจะคลาดเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้น บางเขตถ้าตสนไปถามแล้วถามอีกอย่ารำคาญนะคะอันนี้เพื่อที่บอกว่าให้ข้อมูลของเขตเองนะคะ ให้แบบว่าให้ได้ถึงระดับ5นะคะเพราะว่าทางตสนสพท ก็จะถามย้ำถามอีกนะคะเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนะคะค่ะ ทีนี้ในส่วนของการนำเข้าข้อมูลในSmart OBEC นะคะ ของตสนนะคะที่กำหนดบอกว่าให้นำส่งภายในวันที่ 15 มิถุนายน 66นะคะอันเนี้ยสิ่งแรกที่ท่านต้องนำส่งนะคะก็คือจะมี1ก็คือบันทึกเสนอท่านผอ.เขตนะคะ พอมีข้อเสนอแนะแล้วก็ให้ท่านพิจารณาสั่งการนะคะในตัวรายงานผลการตรวจสอบที่ท่านไปตรวจมานะคะอันเนี้ย บันทึกเสนอแล้วก็มีหนังสือนำส่งก็คือหนังสือคุดนะคะอันนี้ให้นำส่ง ผ่านระบบ Smart OBEC มาก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ถ้าเป็นกระดาษทำการเนี่ยให้นำส่ง ภายในวันที่30มิถุนายนนะคะทางรายงานผล KRS นะคะเพราะว่าแบบเราจะเยอะมาก ทั้งหมดมันมี13แบบ ทีนี้ แต่เราให้ส่งในระบบเนี่ยเพียง9แบบนะคะขอให้ท่านแบบว่าทำแบบรอบคอบนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของการรายงานผลนะคะในการที่ว่าตอนที่ท่านเขียนรายงานนะคะ ให้ท่านดูว่า แบบกระดาษทำการที่ท่านเก็บมากับรายงานที่ท่านทำนะคะให้มันสอดคล้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็มีแนวตรวจวิธีการตรวจว่าท่านต้องตรวจยังไงแต่ละประเด็นนะคะ แต่ละแบบเนี่ยเราทำตสนนะคะ ผู้ที่รับผิดชอบทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้แฝงไว้หน้าเว็บตสนเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไปศึกษาถ้าท่านไม่เข้าใจนะคะอันนี้ฝากไว้ที่ตสนนะคะตสนเขตถ้าท่านไม่เข้าใจตรงไหนท่านโทรกลับมาถามได้นะคะ ค่ะเพื่อผลประโยชน์ของท่านนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอบพระคุณพี่พัฒนามากเลยนะคะเน็ตก็นั่งอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเน็ตพบว่ามีบางเขตที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในอันเนี้ยแนะนำเลยนะคะว่าให้รีบ ให้กลุ่มอำนวยการเนี่ยแหละรีบติดต่อมาที่กลุ่มตรวจสอบภายในด่วนเลยเพราะว่าถ้าไม่ มันมีใช่ไหมที่เขตที่ไม่มีเลย อุ้ยเราเขา ทำไงพี่พัฒนา พูดใส่ไมค์ก็ได้จะได้ฟังด้วยกัน โอ้ยากเลย
ที่ผ่านมาค่ะก็คือผอ.หรือรองจะมอบผู้ที่รับผิดชอบอะค่ะ คือทำซึ่งอย่างน้อยถ้าไม่ส่งอะก็คือได้แค่หนึ่งถูกไหมคะส่งอาจจะไม่ครบหรือไม่ถูกก็คะแนนมันก็จะอัพขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าทำไม่คือถ้ามีคนที่รับผิดชอบแล้วเรา อาจจะแบบว่าอ่านแล้วไม่เข้าใจโทรมาถามเพราะว่า
อ๋อ
ทุกเขตจะมีตรวจสอบสพทรับผิดชอบดูแลเขตนั้นๆ
อ๋อ
มีที่ปรึกษา1 ต่อ 1เนี้ยเหมือน
ค่ะเขาจะทำให้ใช่ไหม
ใช่เหมือนพัฒนาเนี่ยค่ะก็จะดูแลบุรีรัมย์เงี้ยค่ะบุรีรัมย์1 และ2
อ๋อ อ๋อ
3สพม32สมัยก่อนคือสพมบุรีรัมย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ใช่
ค่ะก็จะมีผู้รับผิดชอบค่ะก็คือถามได้
อืมอืม แล้วส่วนใหญ่ถ้าผอเขตเขามอบเนี่ยพี่พัฒนามีแนวทางไหมคะว่าเขาควรจะมอบยังไงหรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจท่านผอเลย
นะ ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของท่านผอ.จะมอบใครแล้วก็เราก็มีแนวตรวจมีวิธีการตรวจอะค่ะว่า
อืม อืม
วิธีการตรวจเรื่องนี้จะตรวจยังไงแล้วแหล่งข้อมูลเอกสารที่จะไปขอ
อืม
ในแนวตรวจตรงนั้นจะมีบอกไว้ถ้าท่านใดแบบว่าอยากศึกษาก็ไปดูในหน้าเว็บโหลดได้ค่ะอันนี้ค่ะขึ้นไว้โหลดได้
อืม อืม ค่ะ อ๋อก็ถือว่ายังไม่
ค่ะ
สิ้นหวังซะทีเดียวนะคะก็ยังพอจะมีอะไรส่งได้บ้างยังพอทำได้บ้าง
เราก็อยากให้ส่งเราอยากให้ทำเราไม่อยากให้เขตไหนที่ว่าไม่ส่งอะค่ะ
อืม ใช่ใช่แต่เนี่ยเชื่อว่าทางทีมกลุ่มตรวจสอบภายในส่วนกลางอ่ะช่วยเขตแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เราจะแบบตกคะแนนเนี่ยเนาะคือคงช่วยเต็มที่เลยอ่ะ
อันเนี้ย
ใช่ไหมคะทำได้ทำให้ได้ก็ทำใช่ไหมพี่ อ๋อไม่นะคะ
เราทำให้ไม่ได้ค่ะ <laughs> แต่เข
<laughs>
ตต้องทำ
อ่าแต่เราจะแนะนำเราจะแนะนำนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่ะคือแค่แบบว่าโหลดวิธีการละเอียดมากเลยนะคะวิธีการตรวจสอบแนวตรวจอะค่ะ
ได้ อืม
ของที่เราแขวนไว้ที่หน้าเว็บอะค่ะอันนี้ละเอียดจริงๆนะคะศึกษาแล้วก็เรียกไม่ถูกก็มันจะมีวิธีมีบาร์มีโค้ดให้มีวิธีการอ่านทุกอย่างเบ็ดเสร็จอะค่ะ
อืม
ถ้าเราอ่านถ้าเราไม่เข้าใจตามที่หนูขออนุเคราะห์ตามที่ตสนสปทขอความอนุเคราะห์เขตอะค่ะกลุ่มงานหรือกลุ่มอะไรที่ตสนเขตไปขอความอนุเคราะห์
อืม อืม
บางเขตอาจจะเรียกไม่ถูกถือแนวตรวจไปว่าพี่หนูจะขออันเนี้ยแบบเนี้ยปริ้นยังไงเรียกยังไงเนี่ยคือรบกวนอำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยนะคะพอดีเขามีเด็กผู้ตรวจสอบใหม่เยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ได้ โอเคค่ะคราวนี้ก็มีคำถามอีกนิดนึงค่ะพี่พัฒนาอันนี้เป็นเชิงเทคนิคแล้วเขาถามว่ากรณีที่บัญชีเงินฝากคลังของเขตพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
มียอดเงินฝากคลังกับทะเบียนคุมไม่ถูกต้องมานานแล้ว
ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ในช่วงปัจจุบันจะมีโอกาสได้5คะแนนหรือไม่
อ๋อ
เอ่อ
คืออันเนี้ยถ้ามันอันนี้มันนอกเขาเรียกอะไรนะ มันนอกเหนือการควบคุมเนาะอันเนี้ย แต่ว่าถ้ามันจะมีกระดาษทำการที่มันเปรียบเทียบใช่ไหมคะ และบอกว่าส่วนต่างที่หาละเอียดไม่ได้เท่าไหร่ในนั้นมันจะมีบอกเลยนะในแบบกระดาษทำการท่านก็บอกมาแล้ววิธีการที่ท่านจะหารายละเอียดส่วนต่างที่มันหาละเอียดไม่ได้มานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีวิธีการหนึ่งก็คือท่านทำหนังสือยืนยันยอดให้แก่แต่ละโรงเรียนนะคะว่ามีเงินฝากคลังอะค่ะ ที่ว่า ทำหนังสือนะคะหนังสือไปแจ้งโรงเรียนในสังกัดนะคะว่าให้โรงเรียนตรวจสอบว่าโรงเรียนได้มีเงินมาฝากไว้กับเขตบ้างไหม
ค่ะ
เนี่ยค่ะแต่เราต้องทำที่เป็นหนังสือที่มันไปตอบรับไว้เป็นหลักฐานเก็บไว้ก่อนครั้งที่หนึ่งถูกไหมคะ
อ่า
มันไม่สามารถแก้ไขได้ในพันเดียวแต่ว่าต้องทำหรือฝากผอ.เขตก็ได้เนาะเวลาประชุมอะค่ะ
ค่ะ
แจ้งเงี้ยค่ะมันอยู่หลายแนวทางแต่ว่าการประสานอย่าประสานโดยวาจาแต่ให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษร
อ๋อ อืม อ๋อ มีหลักฐานนิดนึง
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำครั้งแรกแล้วคุณจะส่งรายได้แผ่นดินอะไรเงี้ยไม่ได้อย่าพึ่ง
อืม อ๋อ
เผื่อเขาไปหาเจอทีหลัง
อ๋อใช่
ถูกไหมคะเพราะว่าโรงเรียนบางทีมันเปลี่ยนครูบ่อยอย่างเงี้ยคือนิดนึงนะคือเปลี่ยนครูบ่อยแล้วบางทีก็คือไม่อยากหา
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะไม่มีส่งได้ไปเถอะจริงๆ
อืม อืม
เขตยังส่งไม่ได้นะคะเพราะไม่ใช่เงินของโรงเรียนแต่เป็นเงินของผู้รับจ้างเป็นประกันสัญญาอะไรเงี้ยที่มาฝากไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
ค่ะ
อ๋อก็ยังมีโอกาสบ้างแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลา
เพราะ ใช่แต่ยังไงคุณก็ได้5อยู่แล้วแต่คุณทำตามแบบที่เราเก็บมาอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ได้นะคุณได้ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันมีแบบกระดาษทำการ
ต้อง อ๋อ เนี่ย อืม
แบบเงินฝากคลังอันนี้มันจะมีบอกไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
พี่อาร์มีคำถามใช่ไหมคะ
มีคำถามจากช่องไลน์กรุ๊ปนะคะ
อะไรคะ ค่ะค่ะ
จ้า
ขออนุญาตเนื่องจากตัวชี้วัดเนี้ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ New GF เนาะ
อืม
ค่ะ
กรณีเขตใหม่ที่ไม่มีหน่วยเบิกจ่ายเองต้องดำเนินการอย่างไรคะ
อ๋อ อันนี้นะของเขตใหม่เพราะไม่มีหน่วยเบิกจ่ายก็ไม่ได้อยู่ในตัวชี้วัดตัวนี้
อืม
ถูกไหมคะ
ตัดน้ำหนักไป
ค่ะ
อุ้ยก็หน่วยที่นั่งอยู่ตรงนี้เต็มเลย
<laughs> เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องเรียกจากนิวมันเพราะงั้นมันต้องมี คือหน่วยเป็นหน่วยเบิกจ่ายค่ะเพราะงั้นเราประเมินแค่225เขต
อ่า
ค่ะ
ที่นั่งอยู่20เขตนี่เงียบเลย
รอดค่ะ
กะกลับไปทำเลยนะเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม <laughs> ว่าก็ยกผลประโยชน์ให้นะคะก็น่าจะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะที่เกี่ยวกับคลังเงินเงินทองทองนะคะ
อันนี้ก็จะอยู่ในหน่วยเบิกจ่ายเดิมนะคะที่เขาเบิกแทนให้อ่ะค่ะ
ค่ะ ก็จะไปร่วมกับหน่วยเดิมนะคะที่เราแยกออกมา
นะคะ ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้แยกใช่ใช่ยังไม่ได้แยกค่ะ
ใช่ ได้ค่ะโอ้ก็ชัดเจนมากเลยนะวันนี้เรื่องของตรวจสอบภายในนะคะ
ค่ะ
มีท่านใดมีคอมเมนต์ไหมในแชทมีอีกไหม ในแชทไม่มีนะของพี่อัมมีอีกไหมคะ ยังไม่มีในที่นี้มีไหมคะไม่มีเพราะไม่ต้องทำใช่ไหม โอเคถ้าอย่างนั้นในมิติที่ 7.1 นะคะเราจบนะ4ตัวนะคะคราวนี้เดี๋ยวจะถามโค้ชมั่งจะถามโค้ชว่าเนี่ยเห็น4ตัวนี้แล้วเนี่ยกังวลใจไหมมีอะไรที่อยากจะเน้นให้ทางเขตเนี่ยแบบคุยกันเองอะว่ากลับไปเขตแล้วต้องเริ่มต้นอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยโค้ชท่านไหนจะช่วยแนะนำให้ทีคะ พี่นันใช่ไหม เชิญเลยค่ะท่านผอ.นัน ยืนไหม
ไม่เป็นไร 7.1 นะคะ เรื่องการสื่อสารประชาสัมพันธ์นโยบายสู่การปฏิบัติ อันนี้เป็นการลงระบบ KRS ที่เราต้องลงในรอบ 6 เดือนและ 12 เดือน อันนี้คือเราก็ใช้ช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่เรา ทำอยู่ประจำ เช่นทาง Facebook อะไรที่ไม่ต้องเป็นภาระเรามาก การเว็บไซต์ของสำนักงานหรือว่ากลุ่มไลน์หรือ เราทำเป็นวารสารออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับ การที่เราจะต้อง ประชาสัมพันธ์ให้ครบทั้ง 4 ด้าน ในทุกเดือน แต่ช่องทางไหนก็ได้ เพียงแต่เราทำให้ครบ4ด้าน อย่างที่บอกไว้ว่า จะเป็นครั้งละ ไปหนึ่งไปออกไป มีการไปประชาสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นวันนี้2ด้านก็ได้1ด้านก็ได้แล้วเรามารวมอันนี้คือข้อสรุปที่ได้จากเมื่อกี้นี้แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ อยากจะบอกว่าการประชุมชี้แจงของกลุ่มต่างๆก็ได้นะคะเช่น ช่วงนี้กลุ่มส่งเสริมก็มีเรื่องการ รับ นักเรียนนะคะนักเรียนไม่มีที่เรียนอะไรเนี้ยเราก็ใช้ เก็บข้อมูลจากตรงนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมการให้เด็กมีที่เรียนอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยมันก็จะไปอยู่ในหัวข้อของ4ด้านเหมือนกันนะคะแล้วก็สำหรับ 7.1B กับ 7.1C อันนี้เรา มีผู้ที่จะต้องทำงาน คือแผนเนี่ยเขาจะต้องทำลงระบบของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราแค่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริหาร ในเขตพื้นที่ทราบแค่นั้นว่าตัวเนี้ย มัน ใช้คะแนนใน PMQA ด้วยคือเราดึงคะแนนมาแต่ตัวเราอ่ะไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยเดี๋ยวพอเขาลงระบบของเขาแล้วคะแนนก็จะถูกดึงมาใน PMQA โดยอัตโนมัติเองส่วนเรื่องการตรวจสอบของการเงินนะคะเรื่อง New GF เนี่ย New GF เนี่ยเป็น ที่เราจะต้องระมัดระวังคือการแนบเอกสารในข้อที่1ถึง9ให้ตรงกับรายละเอียดที่ทางตสน.สพฐ.ต้องการแล้วก็ ให้อยู่ภายในกำหนดของที่สพฐ.ตสน.สพฐ.ให้เรามา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรา ต้องพยายามที่จะช่วงวันที่เขา จะตรวจตสน.จะตรวจเนี่ย เราน่าจะต้องเข้าไปดูทุกวันหรือวันละ2รอบเพื่อเวลามีข้อคอมเมนต์เราจะได้แก้ไขทันอันนี้คือจริงๆเขาไม่ได้ใจร้ายเลยเขาก็อยากช่วยเราเขาก็อยากให้เราได้ครบนั่นแหละแต่เขาอ่ะ บางทีเราไม่ได้ไปเปิดอ่านไม่ได้ไปเปิดรับข้อคอมเมนต์เขาเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะตามงานให้เราได้ยังไงอะไรเงี้ย อันเนี้ย คือในช่วงของวันที่1ถึง15กรกฎาคมอันนี้เป็นอะไรที่เขาต้องการช่วยเราอยู่แล้วค่ะเขา ให้เราเปิดข้อคอมเมนต์เปิดดูงานของเราบ่อยๆในช่องที่เราได้เบ้าไปอะค่ะ ของ พี่มีแค่นี้แหละค่ะของ
อ่า
ชี้วัด7
ได้ค่ะก็ พูดกันในภาษาที่เขตพื้นที่จะเข้าใจกันเองอะเนาะก็ประมาณเนี้ยนะคะเมื่อกี้มีคำถามยังฝากไว้อีกนิดนึงว่า เมื่อสักครู่วิทยากรแจ้งว่า 7.1D เรื่องการตรวจสอบภายในนะคะ การรายงานของเดือนมีนาขอก่อน 10 เมษาเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่าการรายงานของเดือนมีนาเนี่ยให้ขอหลังวันที่ 10 เมษาเพราะวันที่ 1 ถึง 10 เมษาเนี่ยการเงินมันยังไม่นิ่ง มันยังไม่เสถียรยังเข้าเข้าออกออกอยู่แต่หลัง 10 เมษาจะนิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นการขอของเดือนมีนาคมเนี่ยให้ขอหลังวันที่ 10 เมษายนนะคะ โอเค ก็มิติที่ 1 ก็ประมาณนี้นะคะ ไปมิติที่ 2 เลยไหม มันก็จะมีตัวชี้วัดที่